เออ
ร้องเพลงร้องเพลง
พี่ครับ
ดวงตาของฉันมันมืด
พี่ พี่พี่
แต่ชีวิตต้องไปพี่ลองได้อะไร
พี่ครับ พี่ผมรบกวนเบาเสียงลงนิดหนึ่งได้ไหมครับพอดี
เอาไอ้มึงกด volume เลย volume
แต่ชีวิตของฉันมันมืดเอา
ไม่พี่พอดี พี่ครับ
เฮ้ย
พอดีแม่ผมเขาป่วยแล้วเขานอนไม่หลับ
แม่ป่วยอยู่ที่ไหน
แม่ผมอยู่บ้านเลยครับ
แม่ป่วยไม่เอาไปโรงพยาบาลวะ
เออ
เออพี่กินเหล้าพี่กินอยู่ในบ้านพี่ ยุ่งอะไรมึง
ไม่พี่ต้องเกรงใจคนรอบๆด้วยนะครับ
อะไรนะ
พี่ต้องเกรงใจด้วยเพราะว่าผมจะไม่ไปยุ่งกับพี่แล้วพี่ลดเสียงลงอ่ะ
เออ
กูไม่นั่งกินบนหัวแม่มึงเหรอไอ้สัส
เอางี้ เฮ้ย เอ้ย
แม่มึงนอนไม่หลับก็เรื่องแม่มึง
เฮียนั่งไม่ได้แม่มันป่วยอยู่ไม่รู้เหรอ
เอางี้อยู่ไม่ได้มือย้ายไป
เออ
เออ
พี่
ถ้ามึงไม่ย้ายมึงก็มานั่งกินกับพวกกูนี่
พี่ผมขออะไร แม่ผมเขานอนป่วย
ขอเฮ้ยมึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอวะ
เออ
แม่ผมนอนไม่หลับแล้วผม
กูจะแดกเหล้า
แล้วแกเพิ่งกินยาพี่
เอากินยาแล้วก็หลับแล้วนี่กูกินเหล้ายังไม่หลับเลยแซ่
พี่ผมขอดีๆผมขอดีๆ
เออเราจะได้ลอง
กูก็พูดดีนี่ไง
ให้พี่ลดเสียงลงหน่อยแล้วผมก็จะไม่ไปยุ่งกับพวกพี่แล้วผมแม่ผมก็นอน
กูไม่รถนี่มันโอ้
มึงน่ารำคาญมาก
นี่กูนั่งแดกในบ้านกันไอ้สัสไม่ได้ไปนั่งแดกหน้าบ้านมึงซะ
นาน
ผมรู้
เมื่อไหร่
เจ็บคอเนี่ย
ผมไม่อยากไปยุ่งเลยพี่แต่พี่เสียงดังแล้วมันมืดแล้ว
โอ้ยมึงนี่วุ่นวายจริงมึงไปหลับไปนอนไหมเด็กไปเล็กอะ
มันบอก ให้เราลดเสียงไอ้สัสบอกมันก็เราไม่ให้กูลำโพงไอ้เหี้ย
เอ อไป
เฮ้ยน้ำแข็งกูจะหมดแล้วว่ะ
เออ
พี่
เฮ้ย
นิดหนึ่งนะพี่ขอนิดหนึ่งได้ปะ
ทำไมอ่ะมึงยังไงวะ
เฮ้ย
กูรำคาญแล้ววะ ฮะกูจะแดกแล้วมันนิดนึงอะไร
รู้ผมไม่จะไม่มายุ่งกับพี่เลยพี่ลดเสียงให้ผมหน่อย
ฮะ มึงกูไม่ได้ยุ่งกับมึงไปมึงไปไกลไปนะ
งั้นพี่ลดเสียงให้ผมได้ไหม
กูไม่ลดไป
ไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดเลย ไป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 
ไอ้เหี้ยขอดีๆ แม่ แดกเหล้าเหี้ยตอนเที่ยงคืน คนหัวจะหลับจะนอนไอ้สัตว์เสียงดังโวยวายแจ้งตำรวจจับแม่งไอ้เหี้ยยามวิกาล ไอ้สัตว์กูมาขอดีๆนะ แม่กูป่วยอยู่ในไอ้เหี้ยมึงเกรงใจกันบ้างดิ มีความเกรงใจบ้างวะ ไอ้เหี้ยบ้านอยู่ใกล้กันแท้ๆนี่จะเกรงใจกัน นอนตายไปไอ้เหี้ยเงียบยันเช้ารอบเนี้ย